สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอเมนูปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายนะครับผม แหมวันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ก็มีปลา มีผงชูรส มีซอสนะครับ น้ำตาล แล้วก็กระเทียม แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ โอเค เราไปใส่น้ำมันกันเลย เทน้ำมันลงไป อ่าโอเค แค่ ทอดปลานะครับให้ทอดปลาแค่สุกนะ แค่พอดีพอดี ต่อไปก็ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบไปนะครับ ใส่ไปเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ติดกระทะ โอเค เอาไปคนเลยครับผม อ่า เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนได้ที่เอาปลาใส่ได้เลยนะครับ เอาปลาใส่ได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค ขั้นตอนต่อไป เราทอดปลาได้ที่แล้วนะครับ ทอดปลาได้ที่แล้วก็เอา กระเทียมนะครับ กระเทียม โขลกกระเทียมกับพริกใส่ไปนะ คนไหนที่ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ พริกนะ คนไหนที่กินเผ็ดนิดนึงก็ใส่ได้นะครับ โอเค ผัดพริกกระเทียมกันเลย อ่า ผัดพริกกระเทียมได้ที่แล้วนะครับ ใส่ซอส อืม อืมมันจะออกเค็ม เค็มหวานนะครับ เค็มหวาน ออกเค็มหวานเผ็ดนิดหน่อยใส่น้ำเลยครับ นี่ ให้เดือดแบบนี้เลยนะ ทีนี้เอาปลาลงไปเลย นะครับ เอาปลาลงไปเลย เราค่อยปรุงทีหลังนะอันนี้ นี่ เอาปลาลงไปใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอน้ำมันซึมลงไปพลิกปลานะครับ นี่อีกฝั่งนึง ต่อไปใส่ น้ำตาลผงชูรสรสดีได้เลยครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ นี่โรยผงชูรสไปนะครับ โรยผงชูรสไปอ้าวอีกนิดนึงใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลายนะครับ นี่ รสดี ต่อไปนะครับ ต่อไปเราพริกนะครับ นี่ แบบนี้ไปเลยนะ ขอน้ำหน่อยเติมน้ำลงไป ปึ๊บ เอาละ ทีนี้นะครับ ใส่ตามที่เราชอบไปเลย ต่อไปผมก็จะใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยนะ นิดหน่อยไม่ต้องเยอะพอนะครับ นี่ ตามด้วยน้ำตาล ใครชอบหวานๆก็ใส่หวานๆนะ ผมชอบเค็มหวาน นะครับเค็มหวานแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะ น้ำตาลใส่ไปสัก ช้อนครึ่ง โอเค แล้วเราก็คนนะครับตักเอาน้ำมาราดด้วยตัวปลานะครับ นี่ตักน้ำมาราดลงบนตัวปลาเลย แล้วก็ชิมนะครับชิมนิดนึง นี่เคี่ยวให้เข้ากันเลยครับ ตักแหมไม่ต้องกลัวปลาเละนะครับปลาไม่เละแน่นอน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายได้เลยครับ ใส่ขึ้นฉ่ายเสร็จเรียบร้อยครับผม พร้อมขึ้นโต๊ะครับผมผมครับ